จงหาค่า W จากสมการ ห้า ดับเบิลยู บวก เจ็ด ลบ เจ็ด ดับเบิลยู เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด สมการข้อนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า ห้า ดับเบิลยู บวก เจ็ด แล้วมีลบ เจ็ด ดับเบิลยู นะครับ ถ้านักเรียนสังเกต ลบ เจ็ด ดับเบิลยู กับ ห้า ดับเบิลยู เนี่ย ลบ เจ็ด ดับเบิลยู มันมากกว่า แต่มันดันติดลบนะครับ ก็คือเลขเจ็ดมันมากกว่าเลขห้า แต่อันนี้มีติดลบนะครับ ต้องระมัดระวังเครื่องหมายเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะแก้สมการข้อนี้อย่างไรดีนะครับ โอเค แต่ยังอยู่ในเรียกว่าระดับที่ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ไม่ได้ยากจนเกินไปเนาะก็ตั้งแต่ป หก หรือป ห้า ถ้าเริ่มเรียนรู้สมการแล้วเนี่ย ก็จะน่าจะพอพอไหวอยู่นะครับ แต่อาจจะต้องเข้าใจเรื่องของจำนวนติดลบนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน คุณครูเขียนสมการออกมาก่อนนะครับ ห้า ดับเบิลยู นะครับ บวก เจ็ด ลบ เจ็ด ดับเบิลยู เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อ่า คราวนี้ข้อนี้เราจะมองอย่างนี้เลยนะครับ ห้า ดับเบิลยู บวก เจ็ด ลบ เจ็ด ดับเบิลยู เนี่ย คุณครูจะมองสิ่งที่มันนี่หน้าตาคล้ายๆกัน ห้า ดับเบิลยู กับลบ เจ็ด ดับเบิลยู เฮ้ย มัน มันมีความเป็น W คล้ายๆกัน จับมันมาไว้ใกล้ๆกันครับ จับมันมาไว้ใกล้ๆกัน ก็จะเป็น ห้า ดับเบิลยู แต่เวลาเราจับมาไว้ใกล้ๆกัน อย่าลืมนะครับ เครื่องหมายตามมาด้วยนะ อันนี้มันมีลบเครื่องหมายตามมาด้วยนะครับ ก็คือค่าประจำตัวของมันเนาะ ลบ เจ็ด ดับเบิลยู นะครับ ส่วนบวก เจ็ด นี้ก็เครื่องหมายตามไปด้วยเหมือนกันนะครับ บวก เจ็ด อ่า เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด โอเค อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขยายหน่อยนะครับ คราวนี้ อ่า จุดตรงนี้นะครับ ถ้านักเรียนมองแบบเร็วๆเลยก็ได้นะ เหมือนมีเงิน ห้า บาทนะครับ เอาไปซื้อของตั้ง เจ็ด บาท ก็เลยทำให้ติดหนี้ สอง บาท ก็จะเป็นลบ สอง ดับเบิลยู บวก เจ็ด เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ หรือถ้าเราจะแจกแจงนะครับ เรา เราดึงตัวร่วมก็คือ W มันเป็นตัวร่วมที่เหมือนกันใช่ไหม ดึงออกมาเนาะ เราจะได้เป็น ห้า ลบ เจ็ด นะครับ ดึง W ออกมา แล้วก็บวก เจ็ด เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด อ่า นักเรียนทันไหมครับ คุณครูเอา ห้า กับ เจ็ด เนี่ยมาใส่วงเล็บ แล้วก็ดึงตัวร่วมคือ W เนี่ยออกมา ถ้าคุณครูเอา W กระจายนะครับ เข้าไปในวงเล็บเนี่ย แจกแจงเข้าไปในเนี้ย มันก็จะได้เป็น W คูณ ห้า ได้ ห้า W W คูณลบ เจ็ด ก็ได้ลบ เจ็ด W อยู่ดีนะครับ เนาะ พอ พออย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะเห็นชัดว่า เอ้ย ห้าลบเจ็ด ก็คือมีเงิน ห้า บาท เอาไปซื้อของตั้ง เจ็ด บาท แม่ค้าบอก อ่า เอาไป เอาไปได้ แต่ติดหนี้นะ ติดหนี้เซ็นไว้ก่อน เท่าไหร่ครับ มี ห้า ซื้อของ เจ็ด ก็ติดหนี้ สอง เนาะ เหมือนที่ครูพูดเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นลบ สอง มี W อยู่ก็ใส่ W นะครับ คราวนี้ไอ้ที่บวก เจ็ด เนี่ย เราย้ายไปฝั่งนี้เลยไหมอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยย้ายอีกบรรทัดหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวกัน กันคนที่เพิ่งฝึกอยู่แล้ว งงถ้าย้ายบางทีหลายตัวนะครับ ใครที่คล่องแล้วจะย้ายทีนึงให้เห็นภาพชัดๆแบบหลายๆตัวเลยก็ไม่ว่ากันนะครับทำได้เช่นเดียวกัน อ่ะอันนี้คุณครู จัดการ ห้า ดับเบิลยู กับเจ็ด ลบ เจ็ด ดับเบิลยู กลายเป็นลบ สอง ดับเบิลยู เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้คุณครูก็จะย้ายบวกเจ็ดเนาะ ค่อยๆย้ายตัวที่ไกลจากตัวแปรนะครับนะเริ่มเข้าสู่รูปแบบสมการที่เราคุ้นเคยละ เราจะค่อยๆย้ายตัวที่ไกลจากตัวแปร ลบสองกับ W เนี่ยเขียนติดกันเลย มันใกล้ชิดกัน ยังไม่ย้าย ย้ายบวกเจ็ดก่อน ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนนะครับ เหมือนกับว่าเราเอาลบเจ็ดมาลบทั้งสองฝั่งนี่แหละ อย่างเงี้ยครับ ก็คือบวกเจ็ดย้ายมากลายเป็นลบเจ็ดเห็นไหม แล้วก็คู่เนี้ยบวกเจ็ดกับอ่าบวกเจ็ดกับลบเจ็ดเนี่ยมันเลยหมดละหักล้างกันไปเลยหมดไปนะครับ ตัวที่ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ ลบ สอง ดับเบิลยู ยังไม่ได้ย้ายไปไหนเขียนลงมา ยี่สิบเจ็ด ยังไม่ได้ย้ายไปไหนเขียนลงมา แต่ บวกเจ็ดนะครับจะย้ายมาฝั่งนี้ละ ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนก็จะเป็นลบเจ็ด ทันนะครับ ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนเนาะบวกเจ็ดย้ายมาก็เป็นลบเจ็ด นะครับโอเคยี่สิบเจ็ดลบออกไปเจ็ดก็เหลืออุ้ยก็เหลือยี่สิบเนาะ ก็เหลือยี่สิบนะครับ อันนี้เป็นลบ สอง ดับเบิลยู อ่าจุดนี้แหละที่มีนักเรียนผิดพลาดนะครับ คราวนี้ลบ สอง ดับเบิลยู เนี่ย ลบ สอง ดับเบิลยู นะครับคือ มันเป็นลบสองกำลังคูณอยู่กับ W นะครับกำลังคูณอยู่กับ W ถ้าเราอยากให้เหลือแค่ W อย่างเดียวเราก็ต้องย้ายลบสองเนี่ยจากที่เขาคูณอยู่ ย้ายมาฝั่งนี้ก็ต้องเป็นหารถูกไหมครับแต่เราย้ายมาปุ๊บจะมีนักเรียนบางคนถามว่าก็ต้องกลายเป็นบวกสองไหมครู เพราะจากลบย้ายมาเป็นบวกไงไม่ใช่นะครับเขาย้ายในหน้าที่ที่คูณอยู่ ลบสองย้ายในหน้าที่ที่คูณย้ายมาเป็นหาร แต่ตัวเขาเองเขาเป็นลบสอง เขาเรียกว่าค่าประจำตัวเขาต้องมาอยู่เขาย้ายมาในหน้าที่คูณย้ายมาก็ต้องเป็นหารนะครับแต่ถ้าเกิดนักเรียนจะย้ายลบสองมาฝั่งนี้ให้กลายเป็นบวกเนี่ยมันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ มันจะกลายเป็นเราเอา เนี่ยลบสอง ดับเบิลยู เนี่ยเราเอาบวก สอง ดับเบิลยู เนี่ยทั้งสองฝั่ง อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นบวก สอง ดับเบิลยู อย่างเงี้ยครับซึ่งฝั่งเนี้ยลบ สอง ดับเบิลยู บวก สอง ดับเบิลยู มันก็จะหักล้างหมดไป มันจะได้เป็นศูนย์เท่ากับยี่สิบบวก สอง ดับเบิลยู อย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะสุดท้ายเราต้องการหา W คืออะไรใช่ไหมมันกลายเป็นแบบนี้ไปนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะย้ายให้กลายเป็นบวกสอง W บวกสองเนี่ยมันจะคือย้ายมาทั้งก้อนแบบนี้นะครับแต่เราจะให้เหลือ W ไว้ฝั่งนี้ไงเราจะย้ายเฉพาะลบสองซึ่งลบสองทำหน้าที่คูณอยู่ เมื่อทำหน้าที่คูณอยู่ย้ายมาก็ทำหน้าที่หารนะครับแต่ตัวเขาอะตัวเขาคือลบสองนะครับโอเคเพราะฉะนั้น ตัวที่ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิม W ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิม ยี่สิบ ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิม ตัวที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยน เครื่องหมายก็คือค่า เขาเรียกว่าเครื่องหมายที่เขาทำอยู่ เขาคูณอยู่นะนะครับ แต่ตัวเขาคือลบสอง เขาคูณอยู่ย้ายมาก็เป็นหารนะครับ ก็ส่วนด้วยลบสอง อ่าทันนะครับ ทันนะครับ โอเคครูพูดจริงจังมากเลยนะ <laughs> W ตอนนี้เราได้ละ W นะครับ เท่ากับอะไรเอ่ย ยี่สิบ ส่วนลบสองนะครับ ยี่สิบ ส่วนลบสองนะครับ ก็ ยี่สิบ ข้างบนเนี่ยเป็นบวกเนาะ ข้างล่างเป็นลบ บวกหารด้วยลบเนี่ย เราเขียนเครื่องหมายลบรอไว้ก่อนเลยครับ แสดงว่าข้อนี้คำตอบติดลบแน่นอนนะ ไอ้ W เนี่ยคำตอบติดลบแน่นอนนะครับ เพราะว่าลบหารด้วยบวก เครื่องหมายต่างกันหารกันจะได้ติดลบนะครับ ถ้าข้างล่างอ่ะถ้าข้างบนเป็นลบด้วยเนี่ย ลบหารลบตรงนี้จะกลายเป็นบวกนะครับ แต่อันเนี้ยข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบเนาะคำตอบจะติดลบนะครับ โอเค ยี่สิบ หารหารด้วยลบสองก็คือครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบ ก็คือ สิบ ถูกไหม เพราะฉะนั้น W ก็เท่ากับ สิบ นั่นเองนะครับ แต่มันมีค่าลบอยู่ก็คือเท่ากับลบสิบนั่นเองนะครับ โอเค ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราอยากจะเช็คดูว่า เอ๊ะครูต๊อบมันเป็นลบสิบจริงไหมอ่ะ W อ่ะ มันใช่ลบสิบจริงๆไหม เราก็เอามาตรวจคำตอบแล้วก็หรือแทนค่านะครับ ก็คือห้าอ่ะนักเรียนดูตรงอย่างนี้นะครับ ห้า W ก็คือห้าคูณด้วยลบสิบอุ้ยห้าคูณด้วยลบสิบนะครับ แล้วก็บวกเจ็ด แล้วก็ลบด้วย เจ็ด W W คือลบสิบนะอ่านักเรียนดูดีๆทำให้สับสนนะ ห้า W นะครับ ก็คือ ห้า แล้วก็คูณด้วยลบสิบ เพราะว่า W คือลบสิบนะครับ บวกเจ็ดก็เอามาเหมือนเดิม บวกเจ็ดนะครับ แล้วก็ลบ เจ็ด W นะฮะ ลบเจ็ด W คือลบสิบนะครับ โอเค ไม่สับสนนะครับ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ดูว่าจริงไหมนะ ดูทีละคู่นะครับ ห้าคูณลบสิบเนาะ บวกคูณลบได้ลบนะครับ อันนี้ได้ลบห้าสิบ ทันไหม ห้าเนี่ยเป็นเครื่องหมาย เป็น เป็นค่าบวกเนาะ ห้าเป็นค่าบวก ห้าคูณลบสิบได้ลบห้าสิบ ทันนะครับ เอาบวกเจ็ดชักลงมา อ่า อันนี้แหละเป็นประเด็นละ ลบเจ็ดคูณลบสิบ ลบคูณลบเนี่ยได้บวกครับ ลบคูณลบได้บวก เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันเนาะ ได้บวก เครื่องหมายเหมือนกันหารกันก็ได้บวกนะครับ อย่างข้างบนที่ครูบอกว่าถ้าเป็นลบยี่สิบ แล้วก็หารอยู่กับลบสองอ่ะ แบบนี้จะต้องได้สิบเฉยๆ ไม่ได้ได้ลบสิบ เพราะลบหารลบได้บวกนะครับ เครื่องหมายเหมือนกันหารกันได้บวก เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันก็ได้บวกนะครับ เครื่องหมายเหมือนกันหมายถึงเนี่ยค่าประจำตัวของมันคือลบกับลบเหมือนกัน มันเขียนติดกันคือคูณกันอยู่ ก็เลยได้บวกนะครับ เจ็ดคูณสิบได้เจ็ดสิบ โอเค ทันนะครับ ก็คือเจ็ดคูณสิบได้เจ็ดสิบ ลบคูณลบได้บวก ทันนะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด โอเค อันนี้คือตรวจคำตอบนะครับ จริงๆ ถ้านักเรียนเข้าใจขั้นตอนเหล่านี้เนี่ย แล้วได้ลบสิบตอบมาก็ถูกอยู่แล้วครับ อันนี้คือตรวจคำตอบว่าเมื่อเอาลบสิบไปแทนค่า W เนี่ย มันจริงไหมนะครับ แค่นั้นเอง อ่ะ มาดูต่อ ลบห้าสิบ เหมือนติดหนี้ห้าสิบ เดี๋ยวคุณครูจะเคลียร์ลบห้าสิบกับเจ็ดสิบก่อน มันจะได้ง่ายนะ เคลียร์ เคลียร์เลขก้อนใหญ่ก่อนนะครับ ลบห้าสิบ <coughs> เหมือนเราไปซื้อของห้าสิบบาท ซื้อของห้าสิบบาท อันนี้อะไร บวกเจ็ดสิบ ก็คือเหมือนกับว่ามีเงินเจ็ดสิบ นึกดีนะครับ มีเงินเจ็ดสิบ เอาไปซื้อของห้าสิบบาท มีเงินเจ็ดสิบ ซื้อของไปห้าสิบ ก็เลยเหลือเงินยี่สิบ ถูกไหม เหลือเงินยี่สิบ ยี่สิบ บวกอะไรครับ บวกเจ็ด เท่ากับยี่สิบเจ็ด จริงไหม จริงนะครับ จริง แสดง ก็แสดงว่าลบสิบ ของเราเนี่ยเป็นคำตอบของ W จริงๆด้วยนะครับ โอเคเนาะ ข้อนี้ประมาณนี้ พูดซะยืดยาวเลย จริงๆ ข้อนี้ไม่ได้ยากนะครับ บางคนที่เก่งสมการแบบ เอ้ย ครูต๊อบข้อนี้ไม่ยากนะ อะไรเงี้ย แค่ต้องระมัดระวังเครื่องหมายแค่นั้นเองนะครับ แต่นักเรียนที่กำลังฝึกสมการแล้วมาเจอข้อนี้เนี่ย อาจจะสะดุดนิดนึงตรงที่ อ้าว ติดลบทำไงดีเนี่ย ย้ายมาเป็นบวกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ทำให้ อ่า จากที่เคยเข้าใจแล้วพอมันมีสะดุดตรงนี้อาจจะแบบรู้สึกไม่มั่นใจได้ในคำตอบในในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือว่าที่เจอแบบไม่มั่นใจ คลิปนี้ก็จะช่วยสร้างความมั่นใจว่าโอเค เมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ เราสามารถตัดสินใจแล้วก็ทำในรูปแบบแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ